ค่ะ ปกติเวลาที่เราต้องการไปไหนสักแห่ง แล้วเราก็ใช้ Google Maps ซึ่งมันก็ให้ดูแค่ตัวอักษร บางทีเราก็งงนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีวิธีมาแก้ไขค่ะ เราจะสามารถเห็น Street View พร้อมๆ กับขับดูเส้นทางไปได้ค่ะ ทุกอย่างนี้ง่ายมากๆ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เพียงแค่กดหนึ่งอย่างเข้าไปใน Google Maps ของเรา เราก็จะเข้าไปใน Google Maps เรานะคะ หลังจากที่เลือกเส้นทางกันไปแล้ว ตัวอย่างเช่นจะใส่เป็นสยามไป Central World นะคะ ถ้าเราเดินไม่ถูกเราก็แค่ใส่เข้าไป ทีนี้จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นให้เดินอย่างนี้นะคะ แต่เราต้องการดู Street View ด้วย เราก็แค่กดเข้าไปตรงตัวอักษรที่มันเป็นเหมือน layer ค่ะ อยู่ข้างบน Search นะคะ กดเข้าไปแล้วเราก็เลือกคำว่า Street View ค่ะ กดปิดได้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็แค่กดไปตรงรูปสี่เหลี่ยมด้านล่างค่ะ จะเห็นได้ว่าขึ้นให้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ถ้าเราเดินไปไหน เราก็จะสามารถเห็นได้ว่าเราเดินมาถูกไหม พร้อมกับดูเส้นทางใน จี พี เอส ได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ